ไปแล้วนะครับเรามาที่การจัดอันดับผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดคุณจองกุกติดเข้าไปด้วยเออจากนิตยสาร Elle อิตาลีครับ ความหล่อเซ็กซี่ของจองกุกแห่ง บี ที เอส ครับก็อยู่ในระดับ International เออโดยล่าสุดครับทางนิตยสารแฟชั่น Elle ของอิตาลีครับได้จัดให้จองกุกติดอยู่ในกลุ่มผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดจ้าโดยเป็นการคัดเลือกผู้ชายที่เป็นเซเลบริตี้จาก หกสิบ ประเทศทั่วโลกนะซึ่งจองกุกครับก็มีรายชื่อติดอยู่ใน list ด้วยโดยเขาครับถือเป็นคนดังชาวเอเชียเพียงคนเดียวที่ติดอยู่ใน list นี้นะครับท่ามกลางหนุ่มหล่อเซ็กซี่มากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่สไตล์สนะฮะทิโมธีชาลาเม่นะฮะชอนเมนเดสหรือไมลิวมาและอีกมากมาย โดยแฟนคลับของจองกุกครับได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียในวงกว้าง ว่าการที่นิตยสารต่างประเทศคัดเลือกให้จองกุกติดอันดับหนึ่งในผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดเนี่ยถือเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเพราะผลการคัดเลือกมาจากบรรณาธิการและกองบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่น โดยในปี สองพันยี่สิบ ครับจองกุกเองเคยได้รับเลือกขออภัยครับรับเลือกจากทางนิตยสาร People ให้รั้งตำแหน่ง Sexiest International Man Alive มาแล้วด้วยครับ อืม
ต้องยอมเขานะ เห็นตอนนี้มีเป็นเป็นไวรัลที่บีทีเอสไปเต้นอยู่กลางถนน
ครับ อืม
ที่ที่อเมริกาด้วยนะ เพลง Butter
เออ
ติดเทรนด์กันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วครับ